ใครที่สนใจเติมเกมนะฮะหรือเติมทองของ PES 21 นะครับผมทักไปที่เพจของลำบากเติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกนะฮะมีบริการเติมเกมของ PES 21 นะครับผมไม่มีการ refund แน่นอนไม่โดนแบนแน่นอนนะฮะลดสูงสุด 10-20% เลยทีเดียวนะครับผมเฉพาะลูกค้าที่ใช้ Android เท่านั้นนะครับผมส่วน iOS ก็สามารถเติมได้ปกตินะก็สามารถทักเข้าไปสอบถามหรือ สอบถามรายละเอียดได้นะครับผมในเพจลำบากเติมเกมนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดตำนานฟรีนะฮะ ตำนานฟรีตัวนี้ อันนี้เป็น ID สำรองนะฮะ ID สำรอง ลั่นตำนานทั้งหมดได้เรียบร้อย เป็นตัวนี้นะฮะ เป็น Legend Worldwide Club เป็นตำนานฟรีที่ต่างจากบล็อกดอนะฮะ ต่างจากบล็อกดอนะตัวนี้ โอเค เป็นบอลดำทั้งหมดที่เป็นตำนานนะฮะ เป็นบอลดำทั้งหมดเลย โอเค อันนี้ได้มาจากไหน ได้มาจากอีเวนต์นะฮะ อีเวนต์ ตัวนี้นะครับผม Superstar Challenge นะฮะ Superstar Challenge Challenge แรกก็ยิง 1 ลูกนะครับผม Challenge แรกให้เรายิง 1 ลูกก็จะได้ การ์ดไหนวะ มันดูตรงไหนเอ่ย ข้างนอกมั้งนะฮะ ยิง 1 ลูก ก็จะได้การ์ดบอลดำเนี่ย บอลดำ 1 ลูกนะครับผม แล้วก็ Challenge ที่ 2 ก็ยิง 2 ลูกนะแล้วก็จะได้การ์ดตำนานมานะโอเค ก็เจอกับบอทนะ บอทค่อนข้างเก่งเลยนะฮะ Challenge Superstar Challenge แจกตำนานนะฮะ โอเค โอเค มา ได้ใครกันบ้าง เปิดกันหรือยังนะฮะ เปิดกันหรือยังสำหรับตำนานฟรีนะฮะ ตำนานฟรีเวอร์ชันนี้ ก็น่าเปิดนะ เพราะมันมีทุกคนเลยไงนะฮะ มันมีตำนานบอลดำทุกคนเลย ก็น่าเล่น น่าเปิดนะครับไปนะฮะ ทีเดียวเท่านั้นเพราะว่ามีอันเดียว <laughs> มีอันเดียวนะฮะ หมุนหมุนหมุน เท้าขวา เท้าขวา ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย รุเมนิเก้ว่ะ รุเมนิเก้ว่ะ คนนี้ก็โหดนะ นะฮะ ค่อนข้างโหดเลยว่ะคนนี้ รุเมนิเก้ว่ะ กองหน้านะฮะ ถือว่าเป็นตำนานที่เล่นง่ายนะ นะ พวกนี้ พวกตอเรส พวกอะไรเงี้ย เล่นง่าย ตำนาน นะฮะ มีเทรนเนอร์ปะเนี่ย เป็นหน้าต่ำนะ นะเวอร์ชันนี้ เอาไป พอ น่าจะตันนะ ตันไหมฮะ ตันเลย 95 นะฮะ 95 รุเมนิเก้นะครับผม ตำนานฟรีของวันนี้ ได้ใครกันบ้างนะฮะ โอเค นะ ของฟรีก็เล่นกันไป Superstar Challenge เล่นแค่2 Challenge ก็ผ่านแล้วนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.